เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
อ่า
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เอ้าเอ้าเอ้าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ตามระเบียนเอาไว้ต้องจับใจจึงเก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้
แน่ เห็นหน้า ต่อให้กับจดหมายหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เอ้าเอ้าหนึ่งสองสาม
หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดี ไป รักแรกของฉันไม่รู้ไม่ดีเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อน
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงกลางสายแต่แต่จะได้ใกล้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
เสียงใจบอกว่าเอ้าเอ้าหนึ่งสองสาม
ท่านกำลังเข้า
สู่บริการรับฝากหัวใจ ต้องตะเบียนนอกไว้ด้วยเจ้า ใจจะไม่เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่
และ กันมา